สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่บ้านหินเหล็กไฟครับผม บ้านหินเหล็กไฟ ตำบล สร้างมิ่ง <laughs> สวัสดีพี่น้องพ้องไป <laughs> พอๆกันอีกเช่นเคย
ตำบลสร้างมิ่งบ้านหัว
ก็สักบาทนะครับ <laughs> บรรยากาศตรงหน้าเวทีนะครับนี่ทักทายกันครับพี่น้อง พบกันอีกเช่นเคย
น้ำตก
ทักทายกันครับพี่น้อง น้ำตกภาพชัดเจนไหมครับ สวัสดีครับเสี่ยอาร์มครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราจะพาชมบรรยากาศมุมสูงกันหน่อยครับ ว่าบ้าน โอ้ข้างหลังมีน้องสาตัวนี้ อันข้างหลังมีน้องสาตัวนี้โอ้ มีเพลงประกอบพร้อม มีเพลงประกอบพร้อมสวัสดีครับทุกท่านนะครับ มาชมบรรยากาศมุมสูง
ไหนล่ะ เฮ้ยมันตกแล้วว่ะ
มื้อแรงครับไลฟ์สดครับ ที่เพจของ แพรวพราวแสงทองครับนี่ บ้านครับทางไปนี่คืออำเภอหยังอาจารย์ตัก
ไทยเจริญครับเอ้ยพี่บ่ครับ
ถ้าเจริญบ่
แม่ครับทำไมทางไทยเจริญครับตามมาทางหลังเนี่ยเฮานี่เป็นอำเภอเลิง
เลิง
สวัสดีครับหนุ่ม มนต์งานหยังครับบ่มีงานหยังครับเป็นโอ้น้องสาตักไปเอาปลามากินด้วย
เอา
นี่น้องนี่
ไปเอาปลาให้พ่อกินนะ
มาแหมา
หมู่บ้านตัวนี้
โอ้ยไม่ต้องเอาแหมึงลงไปมันก็ตายหมดละ
ส่วนอยู่ส่วน นอกหมู่บ้านแน่ครับสวัสดีครับเอกชัยครับ FC ครับ นี่ครับบ้านหินเหล็กไฟครับนี่ พูน โอ้ยบ้านใหญ่ตัวเลยครับ ตรงไงตรงห้าครับ เจ้าไหนได้อยู่วะ เจ้าไหนนะ สวัสดีครับพี่ต้นทางหลวงครับ สวัสดีครับชัชวาลภักดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับลูกเต๋าเจริญเศร้าครับบรรยากาศดีเลยครับบรรยากาศดีป่ะครับ
อากาศ
นี่ครับหน้าบ้านมันครับโอ้ยิ่งใหญ่อลังการครับสวัสดีครับสายหมอลำสายหฤทัยครับ มุมสวงสวยแห้งครับสวัสดีครับแค่คนธรรมดาครับสวัสดีครับวันนี้สาวน้อยครับ นี่บ้านแพรวพราวครับบูเมืองบรรยากาศ
คือดีเขามา เดี๋ยวคือดีเขามาของ
โอ้ย เหงื่อใส่ตาวัดเลย
อันเด
โอ้ย ไฮเคอรี่บ่มาส่งได้บ่
มันมาเอาของ
สวัสดีครับทักทายกันครับบรรยากาศยามแรงๆครับเมื่อแรงนี่ไลฟ์สดครับ ภาค สวัสดีครับ ผู้ไทยครับมาไลฟ์สดครับเมื่อแรงครับ รถไซยันสาวตัวได้ยินอยู่หัน <laughs> ไปบ้านไหนก็มีรถไซยันสาวเนาะครับเนาะ
เคยดีก็ไป มาว่าต่อ
ครับพาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับทักทายกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ไม่ผูก เดวิดนี่เดวิด
ทั้งหมู่บ้านนี่สิหรอครับ ครับ เบิ่งบรรยากาศโอ้ยผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อครับ นี่ครับข้างหลังเป็นหนองสาโอ้ยสิลูกกินปลาตัวนี้เฮามื้ออื่นเฮา มื้อนี้ไลฟ์สดก็โอ้มีหม่องศาลากลางน้ำบ่นี่ตัวนี้ ศาลากลางน้ำเป็นของไผไอ้สวัสดีครับเซอร์ดีครับผมเดี๋ยวจะลงไปเบิ่งศาลากลางน้ำครับ
มีหอทางออกไป
เฮ้ยไอ้ศาลากลางน้ำของไผนี่
ของแพรวผ้าอยู่น่ะ
ของแพร่ผ้าเลยบ่โอ้
อยู่หลังนี่
ว่าสิไปกินปลากินปลากินปลาได้เลยครับหนองสงสาสวัสดีครับ หมอลำ <laughs> อาจารย์ตั้มครับสวัสดีครับเนี่ยสายันครับสวัสดีครับอาจารย์ตั้ม
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
อยู่ไสครับตอนนี้ครับ โอ้มีปลาพร้อมครับ
เฮ้ยนั่นเดี๋ยวตัวเห็นอยู่นี่
นี่ครับโอ้น้องสาครับโอ้ น้องสานี่ก็เป็นของแพรวผ้าป่ะครับแม่ครับแม่ครับ
ไปมึงเรียน เอาเตียนมาไหม
นี่ครับ บรรยากาศด้านหลังบ้านครับนี่ตอนนี้หลังเวทีครับหลังเวทีก็อยู่นี่ครับ ไปได้น้ำแน่ครับได้บ่ครับได้ครับผม นี่ครับหลังเวทีครับโอ้หลังเวทีสวัสดีครับสุดที่รักครับผม <laughs> โอ้ งานหยังครับบ่มีงานหยังครับไลฟ์สด คือครับ ไอ้สัตว์ไลฟ์สดกลุ่มปิดครับสวัสดีครับอาจารย์กุ้ยเหล่ามี โอ้ โดนไปเอาปลามากินนะครับครับเดี๋ยวไปหาปลาไม่กินครับ โอ้สลากลางน้ำครับ ย่างไปนี่ได้กันไรบ่สั้นสาว
ย่างไปได้
อุ้ยไม่ไปดีกว่าเว้ย มาไอ้ผ้าน้องไปได้ไอ้ <laughs> FC หลายเว้ยสวัสดีครับอามี่ครับสวัสดีครับเสีย สวัสดีครับทุกคนครับ โอ้ บรรยากาศดีแต่ว่า เห็นผมไหมครับผม <laughs> อาจารย์ตั้มใช่อาจารย์ตั้ม โอ้บรรยากาศน้องสา ยังไปกันเลยบ่ไอ้ บ่ตกน้ำบ่ไอ้ โอ้ดีเว้ยเพิ่นเกิดดีแต่เนาะ
ยังหนัง
สวัสดีครับอาจารย์นาตี้อาจารย์นาตี้มาหานะ อาจารย์นาตี้เคยมาอยู่อาจารย์นาตี้
วิอย่ามันฟัง
สวัสดีครับ สุริยาครับผมมานี่ครับตรงนี้ผมก็อยู่หม่องสลากกลางน้ำน้องมาหาหม่องสลากกลางน้ำก่อนอาจารย์ โดน อย่าลงน้ำนะอย่าลงน้ำนะ คอยไว้นะเราเฮ็ดดีดีดี บังพาชมบรรยากาศครับบรรยากาศ ทั้งสูงมุมสูงสูงแจ้งบาดเป็นครับครับพี่นังนะครับครับเดี๋ยวพาไปนี่พี่นังไง ขึ้น บ่เคยครับเดี๋ยวมึงมือถือก็ตกเด้อไอ้เด้อ นี่ครับบรรยากาศท้องฟ้าโอ้ย เมื่อมองฟ้าหม่นคิดถึงอุบลบ้านแฟน
เอาไป
<laughs> มันเจียวยังก็มองนี่ ตอนนี้อยู่ยโสธรครับสวัสดีครับเสียกีตาร์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับดอกหญ้าการดนตรีครับ สวัสดีครับทุกคนทุกคนครับ
ไม่ใช่ล่ะ
ผ้าบินอ้อมจักบาครับตอนนี้ห้องแนมเห็นโดนได้ครับ
โอ้พูน
บรรยากาศสวยมากครับสวัสดีครับอาจารย์นาดอยากไปเด้มาเด้อมาเด้อ บรรยากาศโอ้
อ๋อก็ไปไกล
สวัสดีครับอาจารย์บุตรครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้บรรยากาศสวยงามเด้อทีเดียว แถวนี้ครับมีภูเขากันครับ mountain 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 โอ้แดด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 ก็มี
จังหวัดยโสธรกับมีภูเขาเหมือนกันครับ
แม่นบ่
มีภูยังไง
ผู้ยังมีผู้เสียดอยู่บ่สวัสดีครับอาจารย์กล้วยบรรยากาศดีเนาะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อำเภอเรื่องนี้เป็นอำเภอ มันจะมีผู้เจ้าเอิญคือ
นี่ครับ
เจ้ากอครับ ผู้สัมภะ
ผู้ใดครับ <laughs> ผู้ใดไอ้
เอาไปใช่ล่ะ
ผู้ใดถามเจ้า
โอ้สั่นนกเลย
เอาบอกวันที่เรา
โอ้โห
โอ้มันก็มีแต่ป่าตะดงโอ้มีแต่พงในตรงหน้านะครับโอ้บรรยากาศก็งามครับสวยงามเด้อทีเดียวครับพี่น้อง ส่งให้ทางหน้าโอ้ยโดนไปหาปลามากินนะโอ้ยบ่ได้บ่ได้โดนมุดน้ำบ่ได้ <laughs> มุดน้ำได้จมน้ำตาย
น้ำใต้
โอ้ครับ โอ้ยเครื่องเสียงปืนแห้งกันเลยตัวนี่มุมีบางหมู่บ้านคนแต่พออยู่ข้างโซนข้างนอกบ้านน้อยๆหนึ่งครับ โอ้ดีครับบรรยากาศดีครับ
อู้จะไป
บรรยากาศดีมากเลยครับผม สวัสดีทุกท่านครับอยากให้ไปบินที่ไหนครับก็บอกกันมาได้นะครับเราจะไปบิน ไปหานะครับหัวใจลัดฟ้า อยากมาหาเธอ เออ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  โอ้โอ้กกใหม่กกใหม่กกใหม่
ตั้มปัง
โดนกับข้าวสวัสดีครับวัด เอาผู้สาวมาฝากเนี่ยได้ครับผมได้ครับผม ผู้สาวหางเครื่องกำลังแต่งตัวอยู่ครับ โอ้บรรยากาศ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับกำลังแต่งตัวอยู่ ครับ
เสียงเมียงสูงเลย
เอาลงมาอีกหน่อยหนึ่งอาจารย์โดน เดี๋ยวบินสูงหลาย <laughs> ครับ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 เดี๋ยวลงไปครับผมลงน้ำบ่ครับบ่ต้องลงน้ำได้บ่ลงน้ำได้อย่าลงน้ำได้ <laughs> ลงให้นายังพอทนแต่ว่าลงน้ำรับบ่ได้เด้อ
ตอนนั้นเห็นตอนอยู่ต่ำ
อ่ะครับมาหลังบ้านอีกครับโอ้เพราะว่าผมอยู่หลังบ้านนั่งนี่เย็นดีครับโอ้เย็นลมโซยดี นี่ทักทายกันครับทักทายอาจารย์โดนเนี่ย FC ทักทายอาจารย์โดนหน่อย โอ้ยโดนดาวล่าเข้าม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 า
มามาพี่มาพี่
มันจะเอาไปซี่จากประเทศครับสวัสดีครับผม เข้ามาลงน้ำบ่ครับลงน้ำบ่ครับโอ้ยอย่าลงน้ำได้ คือมุมทั้งหลังบ้านกันครับผมขออนุญาตยาง จากยานน้ำบ่ยานครับบ่ได้อาบน้ำมันนี่เป็นทุก บ้าน จะมุดตี้ เข้ามาครับอาจารย์โดนเข้ามาครับครับครับตัวนี้คือหลังเวทีครับ ตัวนี้จอ LED กับสิมาหอดครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพา ไล่สดภาคพื้นดินในเบื้องครับหลังจากเบื้องภาคอวกาศเรียบร้อยแล้วก็จะพาเบื้องภาคพื้นดินนะครับ <laughs> ก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับเด้อที่เพจแพรวพราวแสงทองครับหมูแรงครับ
อู้เหยียบเย็น
ไผบ้านซื้อบัตรกับซื้อเฝ้าซื้อนะครับเด้อ ครับผม
เอามา อู้เย็น
เอาสวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนครับ พบกันคลิปใหม่ครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายได้บ๊ายบายได้